สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่มไลน์ แอท เซเว่น เอ็ม Score ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปก่อนเลยนะครับช่วงนี้ก็เจอกันทุกวันเหมือนเดิมแล้วนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ครับยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับผมก็คัดเอาสามคู่มาฝากกันเหมือนเดิมครับไปเริ่มที่คู่แรกเวลาตีหนึ่งตรงนะครับฟุตบอลลีกของโปรตุเกสครับมาริติโมอันดับสิบห้าเปิดบ้านเจอกับกิลวิเซนเต้อันดับสิบเอ็ดมาริติโมเนี่ยมีอยู่ยี่สิบห้าแต้มครับเกมล่าสุดบุกแพ้ปอร์โต้ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับมีตัวหลักอย่างนานูครับข้างหน้าเป็นดิเดริกโซเอลแล้วก็ไดเซนมาเอดะหัวหอกชาวญี่ปุ่นนะครับฝั่งของกิลวิเซนเต้เนี่ยมีสามสิบแต้มเกมล่าสุดเนี่ยแพ้คาบ้านให้กับฟามาริเกามาหนึ่งต่อสามนะครับมีโมซิดาคลาเอฟลอเรนซี่นะครับแล้วก็ซานโดลีมาเป็นหน้าเป้าครับเกมแรกที่เจอกันเนี่ยเป็นกิลวิเซนเต้นะครับเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ ครับแน่นอนก่อนเกมมาริติโมถูกยกให้เหนือกว่าครับคือทั้งสองทีมเนี่ยยังต้องลุ้นอยู่นะครับโดยเฉพาะมาริติโมยังไม่ปลอดภัยครับในการหนีตกชั้นในขณะที่กิลวิเซนเต้ก็ยังไม่ปลอดภัยเพียงแต่ว่าสถานการณ์ดูดีกว่าครับเกมนี้มาริติโมเหนือกว่าเล็กน้อยผมคิดว่ายังน่าเชียร์เจ้าถิ่นนะครับอย่างแย่คือเสมอแต่ว่าต้องเร่งในการหนีตกชั้นครับมาริติโมดีพอครับอย่างแย่เสมอลุ้นถึงเบียดชนะเก็บสามแต้มนะครับคู่ต่อมาไปที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับเลบันเต้อันดับสิบสองเปิดบ้านเจอกับเซบีย่าอันดับสามเลบันเต้เนี่ยมีสามสิบสี่แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอบาเลนเซียมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับปัญหาคือวันนี้คือโรเจอร์มาตรีตัวเก่งเนี่ยติดโทษแบนนะครับตัวหลักๆจะมีนิโคล่าวุกเซวิชคู่หน้าเป็นบอค่ามาโยราวกับโคเซหลุยโมลาเลสนะครับฝั่งของเซบีย่าเนี่ยมีห้าสิบแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเรอัลเบติสมา สองศูนย์ นะครับก็มีผู้เล่นอย่างเอเวบาเนกาแล้วก็แนวรุกนำโดยซูโซลูคัสโอกัมโปสนะครับรวมไปถึงลุคเดยองครับเกมแรกที่เจอกันเป็นเซบีย่าเปิดบ้านชนะหนึ่งต่อศูนย์นะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้วสองเกมครับในเกมลีกเซบีย่าชนะแล้วก็ในฟุตบอลโกปาเดเรเซบีย่าก็ชนะ สามหนึ่ง นะครับแน่นอนก่อนเกมเซบีย่าถูกยกให้เหนือกว่านะครับคือเลบาเต้เนี่ยข้อเสียคือไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับคงจะเล่นเรื่อยๆขณะที่เซบีย่ายังต้องลุ้น top four อย่างหนักเหมือนกันนะครับฤดูกาลที่แล้วก็บุกถล่มเลบันเต้ หกสอง ครับผมมองว่าทีเด็ดทีขาดเป็นของเซบีย่านะครับยิ่งเล่นแบบไม่มีแฟนบอลไม่เสียเปรียบเลยครับเชียร์เซบีย่าจะบุกมาชนะได้แน่ครับปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงนะครับเรอัลเบติสอันดับสิบสามเปิดบ้านเจอกับกรานาดาอันดับเก้าเบติสเนี่ยมีสามสิบสามแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เซบีย่ามา ศูนย์สอง นะครับ คืนวันนี้คาบีกาเซียกับควรมีเจ็บลงไม่ได้ครับตรงกลางเป็นวิลเลียมคาร์บอโยแนวรุกนำโดยนาบิลเฟกีกัวคินนะครับโลเรนโมรอนครับฝั่งของกรานาดามีอยู่สี่สิบเอ็ดแต้มนะครับ เกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะเกตาเฟ่มา สองหนึ่ง ครับ ตรงกลางมีจอมทัพอย่างมักซิมโกนาลองนะครับ ข้างหน้าเป็นโรเบโตโซดาโดกับการอสเฟร์นันเดสนะครับ เกมแรกที่เจอกันกรานาดาเปิดบ้านชนะหนึ่งต่อศูนย์ครับ ก่อนเกมเขายกให้เบติสเหนือกว่านะครับ คือเบติสเนี่ยเป็นทีมกลางตารางไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับ ในขณะที่กรานาดา ยังไม่แพ้ใน ห้า เกมหลังสุดในลีกนะครับ แถมมีลุ้นอันดับ เจ็ด เพื่อไปยูโรปาลีก ดังนั้นดูแล้วเนี่ยผมว่าเบติสมาต่อเนี่ยเชียร์กรานาดาทีมเยือนดีกว่าครับ ซื้อ สอง มุมไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับ สรุป สาม ทีมครับ ชอบไปที่มาริติโม เซบียาและกรานาดาครับ และเหมือนเดิมนะครับ ฝากไปด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา at เซเว่นMscore อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับ สวัสดีครับ